อืม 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 จะได้ไม่ได้ ไม่เป็นไร มันไม่ยากสำหรับอาจารย์บิ้ว <laughs> ไม่มีอะไรนะกอไผ่ ไม่มีอะไรหรอก <laughs> อย่าถามฉัน ฉันทำไปทำไม ปึ๊บสี่สิบเหรออืม สี่สิบเอ็ดอืม การหาอาจารย์ที่ถูกต้อง ถ้าเราไม่มีเครื่องกลึงก็ ให้เราทาบอย่างนี้ก่อน ให้รู้ว่า ระยะมันได้ความตรงสักแค่ไหน ปึ๊บไปพุทธาบดูปึ๊บอืม ไม่ใช่ปัญหาของอาจารย์บิ้ว ใบเจียให้ใช้ใบที่มันสมบูรณ์แบบ จริงๆแล้วเราวางปุ๊บให้ลูกปืนมันวิ่งบนนี้โอ้ย เอ๊ะ ต้องอะไร โอ้โหมันแข็งโป๊กเลยนะจ๊ะ เอฟ ซีจ๋ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกับใบเจียธรรมดามันไม่เข้าโอ้ย เดี๋ยวพรโยมญาติญาติโยมทั้งหลายต้องใช้ใบเจียอีกแบบหนึ่ง ดีนะที่อาจารย์บิ้วไปหาซื้อใบเจียมาที่มันคุณภาพดีนิดนึง ยอมลงทุนอีกหน่อยนึงให้มันได้มาซึ่งความต้องการของเรา ก็คือเจ้าใบเจียสีเหลือง มันจะมีความแข็งแรงกว่ากันใบเจียสีแดงเนี่ยมันความคมเยอะกว่า ซื้อแถวเนี้ยคนละสีสีน้ำตาลสีเนี่ยสู้สีแดงนี่ไม่ได้ แต่เราก็ซื้อมาซะเยอะๆเลย ใช้ใบหยาบสีแดงก่อน นะ มันไม่ใช่พี่จ๋ามันจะคมกว่ากันเยอะเลย ให้หาอาจารย์จากข้างหนึ่งก่อน มันได้ระดับตรงไหม นี่ทำงานเรายังจับฉากเลยอันนี้เราใช้ระดับจุดนี้ได้วางให้มันได้ระนาบขนานกับตัวนี้ นี่มันบ่งบอกลักษณะเฟืองว่านี่มันตรง ถึงมันจะไม่เป๊ะอ้าวเก้าอี้ฉันไปแล้วเจริญพร ทีนี้เมื่อได้ข้างนี้ปุ๊บ ให้เราวัดดูว่ามันระยะขนาดไหนมันสี่สิบตัวนี้สี่สิบจุดห้า ให้เรามาเจียฝั่งตรงข้ามแล้ววัดให้มันได้เท่ากัน อืม ปึ๊บ จะกลายตัวนี้จริงเลย นี่ไงเอาข้างล่างนี้ก็ได้ เราก็ไม่ง้อเหมือนกัน นี่ไงมีฝีมืออยู่แล้วไม่ต้องห่วง เออนี่ก็ได้ นี่มีลูกปืนหมุนด้วย นี่ ดูการเจียเห็นไหมดูความเนียน ถ้าช่างที่เจียจนชินมือแล้วมันจะหน้ามันจะขนานมันจะไม่มีเบี้ยว ไม่ต้องบอกว่ามันจะตรงไหมให้ดูตรงนี้ เนี่ยเลยขนานพื้นให้จับดูอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยระยะห่างเนี่ยถ้าพื้นตรงนี้แนบตรงนี้แนบมันตั้งสายพานเห็นไหมถ้าเราเจียดีอ่ะมันจะขนานกันเลย นี่พอสังเกตนะ <laughs> ดับจานบิ้ว <laughs> จานบิ้วขี้โม แล้วอย่าลืมว่าเฟืองเขาใช้แค่กรอบประคองอีกอย่างหนึ่งคือฐานหลักของเจ้าตัวเฟืองมันอยู่ตรงนี้นี่ ในรอบเต็มของตัวนี้ซึ่งมันเป็นหน้าเรียบ มันมีรอยเขากลึงมาแล้วเรียบร้อยมันไม่มีการสึกหรอตรงนี้เฟืองตัวนี้เพียงแค่ขบให้เฟืองตัวเราหมุนได้ สังเกตไหม มันจะไม่เต็มรูปแบบอยู่แล้วถ้าสังเกตดีๆแต่ตัวพามอยู่ตรงนี้ความกลมอยู่ตรงนี้ถ้าตรงนี้เสียหายเราต้องไปกลึงใหม่เอออย่างนั้นโอเคไปแต่ตรงนี้เราเอาให้เฟืองใช้ได้ต้องเข้าใจด้วยนะจ๊ะเอจีจ๋า อืมเมื่อกี้ให้ลูกพอสังเกตให้ได้ปึ๊บวัด สี่สิบ สามสิบเก้าจุดห้าเฮ้ยไม่ใช่สี่สิบจุดห้าเอาออกอีกฝั่งที่ข้างทางไม่พออันนี้ทำให้ดูพอสังเกตนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋าว่ามันจะได้ไหมแต่มันต้องได้สิ <laughs> ทีนี้ดูใบก่อนว่าใบมันใหม่หรือเปล่า ถ้าใบมันยังดีอยู่พอมันได้ที่ปุ๊บให้เราทำในลักษณะให้ลูกปืนวิ่ง จับลูกปืนไว้ให้ตัวนี้วิ่งเหมือนเหมือนการกลึง ไม่ต้องห่วงหรอกในลักษณะเฟืองของร่องสปาย มันจะเล็กกว่าตรงนี้หน่อยหนึ่งอยู่แล้วทุกๆงานนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋าจะบอกไว้ <laughs> ทีนี้เราจะมากัดเฟืองกัน ก็คือเจ้าหินเจีย ใช้ใบใหม่ ใบจะต้องใหม่เท่านั้น เราจะต้องพึ่งพาตัวนี้อีกรอบหนึ่ง หันเข้าหาตัวเราดีแล้วแต่เก็บขี้ไว้ ถ้าจะหันออกก็ได้แต่จะต้องหันลูกปืนไปทางนั้นแต่ว่าต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยหนึ่ง เพราะว่าไม่แนะนำบางคนอาจจะมือไม่นิ่งพอ ถ้าใช้แบบนี้ต้องคนที่ คือมันย้อนกลับมันสามารถที่จะตีเราได้ตลอด แนะนำให้ใช้ใบใหม่ใบบางก็ได้เอาใบบางมากัดก่อน ถ้าอย่างนั้นมาดูนั่นเกินไป ให้เราใช้ลักษณะแบบ ไหนดีนะ ปึ๊บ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  เราเครื่องมือไม่มีแต่เราจะทำให้ได้ ไม่ยอมแพ้หรอกแค่นี้ถูกเอ้ย เราหน้าจอโทรศัพท์ต้องหลบ ต้องเบียดหน้าจอโทรศัพท์อีก สู้ชีวิตมากๆเลยช่าง ปึ๊บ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 เดี๋ยวต้องหาที่วางใหม่ก่อน ไม่ได้แบบนี้ นี่ก็ไม่ได้ นี่ไงเออโอ้ยหมุนได้ด้วย <laughs> ลองเห็นไหม เออ ลองเห็นไหมลองเห็นไหมเกมเจียโดนโทรศัพท์ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวพัง ใบนี้มันมันไม่เป็นเหลี่ยมแล้วแต่ให้เจียล้วงไปก่อนในมุมกว้าง ถ้าอยากรู้ ให้วัดดูความกว้างตรงนี้มีกี่ฟันหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเท่ากันให้วัดตัวห่างที่ตัวแรกว่ามันห่างเท่าไหร่มันจะได้ร่องสปายเท่ากัน ปีกตัวแรก เจ็ดจุดห้า มิล ปีกในเจ็ดมิล ทีนี้เราก็มาวัดช่องห่างตัวแรกเอาตัวแรกเป็นอาจารย์ก่อนปึ๊บ ในร่องนี้เท่าไหร่ในร่องนี้ เจ็ดจุดห้า เจ็ดมิล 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 เจ็ดกับเจ็ดปึ๊บเราก็มาเอาที่ตัวแรกก่อนเลยว่าตัวไหนที่มันดูใกล้เคียงก่อนปึ๊บสมมติว่าตัวนี้เอาตัวนี้ให้ได้เจ็ดมิล แล้วเราก็ค่อยเลื่อนหาทุกตัวตัวอื่นมันก็จะต้องได้เท่ากันเพราะว่าถ้าระยะห่างของเฟืองปึ๊บตัวนี้เจ็ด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 หรือใกล้เคียงกันมันจะต้องได้รอบตัวเท่ากันเพราะว่าในรัศมีความห่าง ให้เราคิดแบบนี้ ตัวนี้ดูที่มันใหญ่ให้ดูว่าให้ดูด้วยว่ามันกินส่วนไหนเยอะกว่ากันตัวนี้กินส่วนบนกินส่วนล่างให้เราเลือกที่จะเจียด้วยไม่ใช่จะเจียแบบมั่วๆไปเลย หลับเจียให้มันได้ใกล้เคียงกันก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนใบใหม่ ถ้ามันได้ใกล้เคียงปุ๊บ ให้เปลี่ยนเป็นใบบางเพื่อที่มันจะเก็บตัวนี้มันจะมีมุมแหลมมันจะเข้าโค้งได้เป็นเหลี่ยม ย่อมที่จะดีกว่า ใบธรรมดายี่ห้อธรรมดากินไม่เข้านะใจจีจ๋าดีที่ผมซื้อใบมาเยอะ ซื้อมาสิบกว่าใบเพื่อที่จะเจียอะไรอย่างอื่นเยอะแยะมากมาย เราไม่ได้เตรียมมาแค่นี้ เหมือนกับว่าการคำนวณไว้ว่าบางทีเราจะต้องใช้มันก็เป็นจริงด้วยใบตัวนี้จะใช้ดีและจะมีราคาแพงกว่ากันนิดนึง ซึ่งเราซื้อมาเตรียมมาซึ่งตัวนี้ถ้าใช้จริงตัวนี้จะได้เลยใบใหญ่เก็บได้เลยเข้าร่องได้พอดีตัวนี้ในระยะของใบหกมิลถ้าหินเจียใบสั่นปุ๊บมันจะได้ประมาณสักเกือบเจ็ดมิลมันจะเข้าได้พอดีเลยเราไปทำดูครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเราไม่ ต้องการจะใช้เองทำเองอาจจะไม่ได้ไปจ้างเขาหรือว่าด้วยงบประมาณกับราคาที่เราไปจ้างถ้าทำเองได้ผมก็แนะนำให้ทำนะทำไม่ได้เราก็ไม่ต้องทำ จ้างเขา เมื่อมันได้ใกล้เคียงแล้วให้เราเปลี่ยนใบนะจ๊ะจีจ๋าให้ใช้ใบใหม่แล้วก็ใบที่คมด้วย ใบตัวนี้มันจะใกล้เคียง มันจะใหม่แล้วมันจะพอดีด้วยแล้วก็ดูดีๆเราจะทำในลักษณะอย่างนี้ก็ได้ กัดให้เป็นร่องตรงเลย ก็ได้เหมือนกันหรือจะหันไปทางนี้ให้มันเข้ามาทางลูกปืนผมไม่เห็นเพราะลูกปืนไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เอาไปล้างอยู่เลย ปึ๊บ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 แต่ถ้าจะให้ดีมือนิ่งๆก็ ให้ตั้งแหวแป๊บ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 นี่เราต้องมีกำลัง นี่ นี่ไง กำลังให้ตัวเองอ่ะ <laughs> ให้มันหมุนได้ที่ปึ๊บ ทีนี้ก็เปลี่ยนใบอีก เปลี่ยนใบเก็บละเอียดต้องใช้ใบใหม่อีกเหมือนเดิม ใบทั้งใหม่ทั้งคมด้วย ใบเก่ามันไม่ได้เหลี่ยมนะจ๊ะอีจ๋าถามว่าทำไมต้องใช้ใบใหม่ใบเก่าจะไม่ได้เหลี่ยมต้องปรับศูนย์หินเจียให้มันได้เหลี่ยมด้วย ให้มันได้เหลี่ยมที่เราจะแกว่งมือได้ อืมอืม ให้หายหมุนได้ด้วย เพราะมันไม่ต้องลงไง นี่เรามาดู โอ้ <laughs> เจ็ดมิลเฮ้ยอันนี้ใหญ่นิดนึงเจ็ดมิล เจ็ดมิลเจ็ดโอ้ย มันผีมืออย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ยเก็บของล่างนิดนึง อืม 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 จะได้ไม่ได้ไม่เป็นไรมันไม่ยากสำหรับอาจารย์บิ้ว <laughs>